สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวท่านพี่น้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
โคคูนเป็นชื่อตระกูลมาจากอีสานแดนไกลโคคูนนั้นเป็นตระกูลที่เก่งในเรื่องปิ้งไข่โคคูนรุ่นพ่อคุณคูณพ่อพันเศรษฐีเมืองไทยโคคูนโคคูนตระกูลไข่ โคคูนตระกูลไข่
โสภิพิตาตรวจเมื่อเช้านี้ค่ะ โสภิพิตาท้องค่ะ
แม้ว่าโสภิพิตาจะตรวจแล้วว่าท้องแต่บักเหลี่ยมก็ยังไม่เชื่อว่าเด็กในท้องเป็นลูกของตัวเอง
ตกพื้นแล้วแถมเอาน้ำลายมาพ่นใส่อีกเอามาเสิร์ฟที่นี่ยังไง
ส่วนหอยโข่งกับชาคริตถูกห้ามทำงานที่ร้านคาเฟ่คาเฟ่
คาเฟ่ที่เขตนี้เลยหอยโข่งกับคุณชาคริตก็ไม่ต้องไปทำงานที่ร้านแล้ว
แต่หอยโข่งอยากพิสูจน์ตัวเองจึงตัดสินใจไปอบรมเป็นพนักงานเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้เลยครับ โคกคูนตระกูลไข่วันนี้เสนอตอนลูกแม่ดูแลได้
จริงนะ
เอาละครับพี่หอยโคง
โยน
โยนนะครับจะดีครับพี่ โอ้
คนละครึ่งครับคุณแม่
เอาลูกกินต่อเถอะลูก
คือมีนมตามะลิจิ้มอร่อยกว่านี้
ตากระตุกกระตุกเหมือนจะมีเรื่องไงไม่รู้
อาเหลี่ยมมาแล้วครับคุณแม่
นี่ไง อย่ามีเรื่องอย่ามีเรื่อง
อาเหลี่ยมครับ คงให้ครับ
อ้าวให้อาทำไมอ่ะอาไม่กินไอ้ขนมโลโซงี้อาไม่ชอบ
ขนมโลโซแต่หน้าเรือโคโลโกโสมาก โพงไม่ได้ให้อาเหลี่ยมกินครับ
ทำไม
โพงให้อาเหลี่ยมเอาปี๊บมาคุมหัวไว้ เพราะโทษฐานที่อาเหลี่ยมทำพี่โสภิพิตาท้องแล้วก็ไม่รับผิดชอบ
นี่เขารู้เรื่องขนาดนี้
ถ้าเป็นผมเนี่ย ทำใครท้องไว้แล้วไม่ยอมรับเนี่ยเป็นผมเนี่ยผมอายมากนะครับอาเผลอๆเนี่ยจะไปลาบวชครับ
โอ้ยไม่รู้กันทั้งบริษัทหรือไงเนี่ย
โอ้โหถ้าบวชน่ะดีมากเลยเนี่ย อาเหลี่ยมก็ไม่ต้องเสียเวลาโกนหัวเลย
ทำไม
ก็โกนไปครึ่งให้
ไม่รู้ที่เลย
เดี๋ยวแล้วโดนฉันด้วย
ก็มายืนฟังไงมันด่าผมอยู่เนี่ยคุณบัวศรีก็ชอบแล้วไงลูกด่าคนอื่นเนี่ย
ว่ามันสมควรไหมล่ะก็เธออยากไม่รับผิดชอบเองอ่ะ
แหม
หอยโขกไปอบรมดีกว่าลูกเดี๋ยวไม่ทันไป
ไปครับคุณแม่
ลูกคุณต้องอบรมบ้างนะไม่ให้ด่าผมอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ก็หลักฐานมันเห็นอยู่ชัดๆว่าเธอเป็นคนทำอ่ะ
แล้วรู้ได้ไงว่าเด็กในท้องของสุพิตาเป็นลูกผมอะฮะอาว่านะสุพิตาเขาไม่มีที่ไปเขาก็เลยมาจับอา
โอ้โห
โอ้ทำไมอะครับ
เพราะอาทั้งหน้าตาดีแล้วก็รวยดูสูงสักอย่างเงี้ยผู้หญิงก็ชอบ
นี่ถ้าอาหน้าตาดีสุเทพสีใสก็นายแบบนะเนี่ย
สมัยสมัย
อ่ะ
โอ้ย อืมกลับบ้านอาทิตย์นี้แหละ ก็ไปทำแท้งไง โหยเตรียมข้าวของเครื่องมือให้เรียบร้อยแล้วกันเออเออแค่นี้นะ
ไปไป
อยากอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินไหม
ได้ยินครับอาพี่โสภิตาบอกว่า จะไปทำแท้ง
ก็นั่นน่ะสิแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเด็กที่อยู่ในท้องโสภิตานะเป็นลูกผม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 บาปไหมเนี่ย
บาปครับบาปบาปยาวเรื่องนี้เราเตือนเขาตรงๆไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะตกใจ ต้องค่อยๆพูดค่อยๆคุยกับเขา
รู้กันแค่นี้นะเข้าใจป่ะ
ใจหมดเลยเป็นไรคะเนี่ย
เปล่าครับ
เออเจอคุณบัวศรีก็ดีแล้วค่ะโสภิพิตาจะมาขอลางานไปต่างจังหวัดสักสองวันค่ะ
อย่าบอกนะว่าเธอจะไป
ต่างจังหวัดค่ะ ต่างจังหวัดเหรอ มันจะเป็นจริงค่ะคุณบัวศรีแต่ว่าเรื่องงานน่ะสั่งปล่อยไว้แล้วนะคะ
ไอ้คุกไอ้บ้า จะรู้พวกแกจะจุ๊จุ๊อยู่กัน อ่อนได้ไอ้อ่อนได้มาสอกแม่มันตอนนี้ พอแล้วจะไปจุ๊ทำไม
เป็นไรลูก
เป็นจิ้งจก
โคคูนเป็นชื่อตระกูลมาจากอีสานแดนไกลโคคูนโคคูนตระกูลไข่ โคคูนตระกูลไข่
นี่วิลเลียม โสภิพิตาก็จะไปทำแท้งเธอไม่กลัวบาปเหรอ
แหม คุณบัวศรีไม่ใช่ผมไม่กลัว แต่สักนิดหนึ่งได้ไหมให้ผมมั่นใจสักนิดหนึ่งไหมว่าลูกในท้องโสภิตานั่นคือลูกผมอะ
อ้าวแล้วถ้าเด็กในท้องน่ะเป็นลูกของเธอจริงๆล่ะ
เอาผมรับผิดชอบผมก็ลูกผู้ชายผมรับผิดชอบดูแลโสภิตาอย่างดีเลย
เออดีมาก เฮ้
แต่แต่ว่ายังไงต้องขอตรวจ ดี เอ็น เอ ก่อนนะ ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ก่อนให้มันรู้ชัดไปเลยว่าเป็นลูกผม
อืมได้ แต่เธอต้องพูดกับโสภิพิตาดีๆนะค่อยๆหวานล้อมเขา เพราะตอนนี้คนกำลังเครียดๆอยู่ถ้าไปบังคับกันตรงๆเนี่ย ไปขัดใจเขาเขาไม่ชอบแน่
ๆก็เนี่ยมันก็เรื่องนี้เดี๋ยวก็จะไปไปทำแท้งไปอะไรอย่างนี้ผมก็เลยกังวลมากเลย
อ้าว
ขออนุญาตค่ะ
โสภิพิตา
เออ
ลุกสิวิลเลียม วิลเลียม ลุกสิ
ใส่เสื้อหนาวเนี่ย
โสภิพิตานั่งก่อนสิ
บัวศรีเรียกโสภิพิตามีอะไรนะคะ
ฉันมีหนังสือนี่จะให้เธอน่ะ ฉันเห็นว่าช่วงนี้เธอคิดเครียดก็เลยเอาหนังสือธรรมะมาให้อ่านเผื่อจะได้สบายใจขึ้นคิดอะไรจะได้รอบคอบขึ้นแล้วก็ไม่ใช้แต่อารมณ์น่ะ
ศีลห้าท่องให้ขึ้นใจเลยนะ
คุณวิลเลียมก็เหมือนกันศีลข้อสามน่ะผิดลูกผิดเมียเขา แล้วก็ไอ้จำพวกทำอะไรแล้วไม่รับผิดชอบนะคะ
แล้วก็ ก็ศีลข้อหนึ่งด้วยนะข้อนั้นต้องระวังอย่างยิ่งเลยนะห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันเป็นบาป
รู้ค่ะว่ามันเป็นบาป แหมแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันก็ทำให้เราลำบากใจ ก็ต้องกำจัดมันได้บ้างมั้งคะ
เออโสภิพิตา ฉันว่าช่วงนี้เธอเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมบ้างนะ เผื่อจะคิดอะไรได้บ้างน่ะ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะคุณบัวศรีเพราะว่าโสภิพิตา ก็ลางานกลับบ้านอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งจะไปสะสางทำอะไรอะไรให้มันเรียบร้อย จะได้สบายใจขึ้น
เออ
โสภิพิตาเลื่อนเข้าไปหน่อยไม่ได้เหรอเธอกำลังท้องกำลังไส้อยู่นะ
นั่นน่ะสิ
ก็เพราะท้องดิคะถึงต้องไปถ้าไม่ท้องอ่ะไม่ไปหรอก
เอ้า
แล้วเธอจะไปเมื่อไหร่ล่ะ
มาเลยนี้แล้วค่ะ
วันวันมะรืนที่จะถึงเนี่ยนะ
อ่านั่นนี่นี่นี่ใส่เลยใส่เลยเยอะๆอีกหน่อยนึงเอาละแหมมันเข้ากันดีเนี่ยซอสภูเขาทองกับไข่ปิ้งเนี่ย
สวัสดีครับ
อืม แหม
อาประเด็จครับ ร้านตัวเองขายอาหารเนี่ยยังมาแอบกินไข่โคกคูนเลยครับเนี่ย
โอ้โหอาหารฝรั่งกินทุกวันไม่ไหวแล้วเลี่ยนตายเลย เดี๋ยวเอาจานมาคืนให้นะ
ช่วยถือไหมครับอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหหล่อแล้วพ่อคุณจะมายืนดูอะไรทำไมไปคุยกับเขาสิเอ้ย แม่
สวัสดีครับเนย
สวัสดีค่ะ
วันก่อนที่เนยเอาของขวัญมาให้ผมเนี่ย ผมชอบมากเลยนะครับ
จริงเหรอคะ เดี๋ยวเนยจะบอกเจ้าของของขวัญให้แล้วกันนะคะ เขาคงต้องดีใจมากเลยอะ
อืม อ่าครับ ได้ยินไหมครับ สงสัยเขินบอกว่าคนอื่นเอามาให้
ผู้หญิงเขาก็เฮเขาต้องมีลีลาเขาต้องเขินเราเป็นฝ่ายชายเนี่ยเราลุกเข้าไป
เนยครับ แล้วถ้า มีคนอยากเอาของขวัญมาให้เนยบ้างเนี่ย เนยอยากได้อะไรล่ะครับ
อะไรก็ได้อะค่ะ ถ้าคนคนนั้นเขาเต็มใจ
โอ๊ยอา อะไรก็ได้
เอานะเอานะเอาเลยเอาเลยต่อเลยดิจะมากระซิบบ่อยมีพิรุธ
ครับ ครับ
คุณคำแท้คะ
ครับ
พรุ่งนี้ว่างหรือเปล่าคะ
เอ่อทำไมล่ะครับ
ก็ ถ้ามีคนมาชวนไปดูหนังเนี่ย คุณคำแท้จะว่าไงคะ
พรุ่งนี้เหรอครับ
ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะอ่า อะไรชวนไปดูหนัง เอา ก็ไปสิ ไม่ต้องวางฟอร์มเลยนะครับอา
ฟอร์มทำไมที่คนดูหนังก็ไปเลยปะโถ
นิดนึงนิดนึงจะได้ดูดู เอ่อ เดี๋ยวต้องขอเวลาคิดดูก่อนนะครับเนยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมให้คำตอบได้ไหมครับ
เล่นตัวซะงั้น
ได้ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยเนยมีงานอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
อืมอยากทำงานเหรอคะ
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วครับอุ้ย
อุ้ย เออ นั่นแหละค่ะงาน
อากล่องตกครับอา
กล่องตกครับกล่องตกเนี่ยมัน กล่องตกก็เก็บขึ้นมาจะมากระซิบทำไมพ่อหนุ่มเอ้ย จะเป็นบ้าไปด้วยเก็บสิ
เก็บเก็บกล่อง
เอาละตอนนี้เราจะมาลองทำเครื่องดื่มกันดูนะนี่ฟังฉันก่อน
ครับ
ทุกคนรู้แล้วใช่ไหม ว่าจุดขายของเครื่องดื่มร้านเราคือ
กาแฟครับ
ดีมากอ่ะทีนี้ทั้งสองกลุ่มเนี่ยลองทำเครื่องดื่มออกมาให้ฉันดูนะกลุ่มไหนจะชงกาแฟได้รสชาติดีกว่ากันเริ่มชงจากเอสเพรสโซ่ก่อนเลยแล้วต่อจากนั้นใครจะปรุงเป็นกาแฟอะไรก็ได้ตามใจชอบ
โทษนะครับ เอสโซมันปั๊มไม่เหรอครับ
เอสเพรสโซ่จ้ะไม่ใช่เอสโซโอ้ย
เอสเพรสโซ่ลูกคล้ายๆกับแก๊สโซฮอล์ลูก
โอ๊ย บ้าเอาละเอาละทำกันไปนะเดี๋ยวฉันออกไปตรวจดูห้องนู้นก่อนเดี๋ยวกลับเข้ามาโอ้ย
ว่าไงวะ
เดี๋ยวเอง
ไอ้นั่นมันกาแฟกาแฟตามหลักสูตรที่เขาบอกว่าใส่แค่นี้แค่นี้แค่นี้มันต้องเป็นกาแฟของเราโอ่ง
เนี่ยเดี๋ยวเองเอาเกลือนะเกลือเกลือเนี่ยไปใส่ในนั้นนะกาแฟมันได้เค็มๆ
ต้องใส่ทีหลัง ดูว่ามันฟูฟ่องน่ากินน่าทาน
นี่นะ
คุณพ่อนี่ฉลาดก่อนจะใส่ต้องไปนั่งรถไฟก่อนลูก
ทำไมครับพ่อ
มันจะได้เขย่าเขย่าเขย่า แน่ลูกเอ้ย พ่อต้องช่วยซะแล้ว
กาแฟเราต้องเอามาให้สวย สุดยอดสุดยอด ไม่น่าเชื่อ
เออเออเออเอ๊ะเออคาเฟ่คาเฟ่ข้างหลังเนี่ยมันมันสาขาไหนครับผม
อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง สาขาสุขุมวิท
มองเห็นเหรอ
แถวซอยนานา
เออใช่ใช่
ให้จำได้นะ
นี่นี่จำสระอาได้
นี่เห็นอยู่
ไม่
น่าถาม
ถามแล้วไม่สนใจซะด้วย
มันถามทำไม
ค่ะท่านผอคะ
ไหนไหนไหน
เชิญค่ะ
อ่า
เชิญค่ะ
อ๋อนี่เหรอคือ พวกพนักงานใหม่ที่คุณพามาอบรม
อ่า สองคนนู่นน่ะ
ไงบ้างอืมอืมอืม
ท่าทางหน่วยก้านดีนะคะท่านผอจะเป็นอนาคตของร้านเราอย่างดีเลยล่ะค่ะ
อืม เอาแล้วสองคนเนี่ย
<laughs> แต่สองคนเนี่ยคนหนึ่งก็เพียนๆค่ะอีกคนหนึ่งก็เออเออปัญญาอ่อนค่ะ
ฮะ เลย
ได้ยินนะครับ
ดูท่าจะไม่ได้เรื่องนะ
นั่นสิคะท่านผอ
อื้อหือ ที่ค่ะ
เออ โสภิพิตา
มีอะไรเหรอคะคุณบัวศรี
เออ ฉันเอานิตยสารเล่มนี้มาให้เธอลองอ่านดูสิ เล่มนี้ดีนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่ลูก คนที่ยังไม่ได้เป็นแม่เนี่ยก็อ่านได้ส่วนคนที่เอ่อไม่อยากเป็นแม่อ่านแล้วจะได้อยากเป็นไง
เอาวางตรงนั้นนะคะสวิตากำลังสนุกกับเรื่องนี้อยู่
เรื่องอะไรเหรอ
ฆาตกรรมอะค่ะ โหดโหดโหดมากเลยค่ะดูดิแต่ตัวแม่
อืม
ก็บีบคอลูกสาววัยสิบสี่ปี โดยที่พ่อยืนดูแล้วหัวเราะด้วย
เอ๊ะเงียบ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 เออนะ
กรรมอำพราง
เอาคุณบัวศรี
ฆ่า
อ้าววิลเลียม
อ่ะ
<laughs> อ้าวนั่นอุ้มอะไรมาน่ะ
เอาตุ๊กตาจ้าคุณบัวศรี
เหรออุ้มมาดูหน่อยสิ
ระวังนะระวังนะเป็นหรือเปล่าเนี่ยเป็นผู้หญิงอ่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลย เป็นสิ
รักเด็กหรือเปล่า
รักเอ้ยตายแล้วน่ารักจังเลยอุ้ยเหมือนเด็กจริงๆเลยนะเนี่ยตายดูสิ
เออ เออ โอ๊ยตาย
น่ารักจังเลยเออ
เอ๊ นี่ของพี่ตา ไม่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  พ่อพ่อมือใหม่ก็ก็มีก็มีผิดพลาดกันบ้างอะ
โอ้ พ่อมือใหม่คุณวิลเลียมเป็นผู้ชายจะมารู้ภาษีภาษาอะไรกับการเลี้ยงลูก
นี่โสภิพิตา มีลูกมันไม่ยากมันไม่ได้เลี้ยงลำบากอย่างที่คิดเลยนะดูฉันสิฉันมีหอยโขงฉันยังเลี้ยงได้เลย
อืม
โอ้ยเลี้ยงไงออกมาปัญญาอ่อน
โอ้โหไม่น่าคุยก็มาคุย
แน่ถึงยังไงนะ ผู้หญิงทุกคนนะพอมีลูกเป็นลูกของเราเองเนี่ยเราก็ต้องรักทุกคนนั่นแหละ
เออ เออ
อืม
อ่ะลองอุ้มดูสิอ่ะ
เอาเอาลองอุ้มดูอุ้มนี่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 ชื่อลอล่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ารักน่ารัก ลองดูสิ น่ารักนะเนี่ย
เออ
อืมเหมือนในนิยายเลยอ่ะไอ้ฆาตกรรมนี่นะมันบีบคอลูกแล้ว
ฮะ เออ อุ้ย นี่นี่นี่ นี่
อะไร
ตายแล้วนี่อ่านมากไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
บัวสีไม่เห็นเหรอคะนี่นี่นี่โหดขนาดหนักจิกคอลูกแล้วก็บีบตายคามือ
คุณบัวศรี
อะไรล่ะ
ผมว่างานนี้เรากล่อมสวนพิตาไม่ได้แน่เลยอะ
เอาน่าใจเย็นๆ
ผมเลยใจไม่ดีนะเนี่ย
โคคูนเป็นชื่อตระกูลมาจากอีสานแดนไกลโคคูนโคคูนตระกูลไข่ โคคูนตระกูลไข่
โอ้ยขอโทษครับ
โอ้โหคำแท้ วันนี้แปลกๆรู้สึกดูดีดูหล่อกว่าทุกวันนะฮะ
ก็ไปเดทครั้งแรกก็ต้องหล่อเลยสิครับอา
อ๋อนี่วันนี้จะไปดูหนังใช่ไหม
ครับ
นี่ต้องไปดูพวกหนังผีผี
นี่
คนหอนวิญญาณโหด หนังผีเวลาผีมันออกมาตกใจก็อ้า เหมือนอาอาเคยทำ
สวัสดีครับเนย
อ่ะสวัสดีค่ะ
ของขวัญครับ
อ่ะ ขอบคุณค่ะแล้วใครฝากมาให้เหรอคะ
ผมเองครับ ผมเอามาให้ คนที่แอบให้ของขวัญผมวันนั้นนะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
คุณเนยครับ วันนี้ผมว่างแล้วนะครับ
จริงเหรอคะ
ครับ
อืมมิน่าแล้ววันนี้แต่งตัวซะหล่อเลย
เออ ครับ
เอองั้นเดี๋ยวขอตัวแป๊บหนึ่งนะคะ
อ๋อ
ฮัลโหล
ตัวครับ
ส้มเหรอจ้านี่วันนี้คุณคำแท้ว่างไปดูหนังด้วยแล้วนะ จ้า รีบๆมานะอย่าลืมแต่งตัวสวยๆด้วยอ่ะ จ้าจ้าจ้า
เออ เนยครับ เราไม่ไปดูหนังกันสองคนเหรอครับคือ ไปชวนส้มทำไมครับ
ก็ไปดูกันสองคนไงคะ คุณคำแท้กับส้มเพื่อนของเนยไงคะ ส้มเขาแอบชอบคุณคำแท้ตั้งแต่วันก่อนแล้วนะคะ
งั้น ของขวัญที่
ก็ส้มนั่นแหละค่ะเขาฝากมาให้ เออ แล้วเนยว่าเดี๋ยวส้มเขาก็มาแล้วค่ะคุณคำแท้เอาให้ส้มเขาเองแล้วกันนะคะ เขาคงจะดีใจกว่าค่ะ
ครับ
แล้ว ว่าแต่คุณคำแท้ไปดูหนังเรื่องอะไรอะคะ
คนหอนวิญญาณโหดอะครับ
พวกเธอโชคดีมากเลยนะที่ท่านผอเนี่ยมาชิมด้วยตัวของท่านเอง
ขอบคุณท่านมากครับผม
อ่าลาลาเพื่อไม่ให้เสียเวลานะชิมเลยผมชิมเลยแล้วกันเอามาช่วยนะก่อนอ่าคุณสองคนกันได้
สองคน
ลองดูค่ะลองดู ค่ะ
โอ่งมดครับมดโอ่ง
มดโอ่งนะ
เป็นไงคะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
หอมไหมครับ
กลิ่นใช้ได้
ตายแล้ว
ทำไมมันเค็มอย่างเงี้ยโหไม่แพ้แล้วมันเค็มอ่ะ
ไม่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 จริงครับท่านท่านท่านผอครับไม่จริงครับเดี๋ยวผมขอลองชิมดูครับ
เฮ้ยเป็นอย่างนี้ได้ไง
จะบ้าไอ้โอ่ง
อะไรวะ
อะไรกันเนี่ยบอกแล้ว ใส่เค็มๆไปใส่แก้วแก้วนู้นไปใส่แก้วตัวเองนี่ไง
ไม่รู้เรื่องของคนนี้ไม่ผ่านนะไม่ได้นะ เดี๋ยวขอขอถ้วยใหม่
ผมอยากแนะนำท่านท่านประธานล้างปากซะก่อนผมกลัวว่ากลิ่นเค็มๆมันจะติดนะครับมันจะเสียรสชาตินี่แหละครับผม
จะดีเหรอคะท่านผอให้ดิฉันชิมให้ดีกว่านะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิมชิมชิมก็ได้ชิมถ้วยนี้แล้วก็ต้องชิมถ้วยนี้ด้วย
ลองลองทานดูครับผม การเสิร์ฟเป็นไงครับแต่ละขั้นตอน
ดีเหรอคะดีเหรอคะ
อีกแล้วเหรอคะอีกแล้วเหรอคะ
ยังกับน้ำล้างถ้วยไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหอะไรเนี่ย
อุ้ยจังเลยเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อผมกลับเลย
ท่านผอครับ ถ้าไม่รังเกียจ ลองอีกสักถ้วยไหมครับโคงผสมกับมือเลยครับ
อ๋อเหรอ
เชิญเลยครับ
เออเดี๋ยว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 ท่านผอไม่ชิมแล้วไม่อยากชิมแล้ว
ชิมครับชิมชิมชิมเลยชิมเลยไหนไหนก็ชิมไปแล้วก็ก็ชิมมันไปเลยนะมันคงไม่แย่ไปกว่าสองถ้วยนี่แล้วนะ ก็หอม
เดี๋ยวก่อนครับ
มาแล้ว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 
แน่นอนแน่นอน
ขายได้เลยค่ะท่านผอขายเลยค่ะ
เฮ้ย
ขายเลยค่ะ
อร่อยมาก
เฮ้ย
ตั้งแต่ผมกินกาแฟมา อร่อยที่สุด
จริงเหรอคะ ขอฉันชิมดูหน่อยนะคะ โอ้โห อร่อยมาก
เฮ้ยคุณพ่อ บอกแล้ว
ต้องบอกจริงว่าผมขอโทษนะฮะที่ที่ดูคุณผิดไป <laughs> ถึงแม้ว่าคุณจะเอ๋อแต่ว่า คุณสามารถคิดค้นสูตรกาแฟ
เชื่อเลย
มหัศจรรย์นี้ขึ้นมาได้
จริงเหรอครับท่าน
ผมจะเอากาแฟของคุณเนี่ยนะ มาเป็นเมนูใหม่ของร้านคาเฟ่คาเฟ่ของผม คุณช่วยจัดการด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
ผมจะจัดเปิดตัวให้ยิ่งใหญ่เลย โอ้โห
พระเจ้า
ถ้าโสภิพิตาเขาไม่ยอมเนี่ยเราต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดนะนะลุงพร
ครับได้ครับ
อืม
ยังไงคุณบัวศรีนะช่วยกล่อม
กล่อมยังไง
โสภิตาให้ดีหน่อยสิ
กล่อมเอเออย่างเงี้ย
แต่ตลกที่คนซีเรียสนะเนี่ยก็คือกล่อมให้เขาอย่าไปทำแท้งไง
อืมเออเออฉันจะพยายามฉันจะพยายามก็ช่วยอยู่นี่ไงเล่า
แหมเอเอเออ ลูกเนี่ยเป็นยาอ่อนแม่เป็นอย่างเงี้ย
สงสัยจะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณบัวศรีมาแล้ว
<laughs> ใจเย็นๆสิ
มามาแล้ว
บ้าไม่ตกอาโสภิพิตามาแล้ว
มาแล้ว
คุณบัวศรีเรียกโสภิตามาหาทำไมคะโสภิตาจะไปต่างจังหวัดอยู่แล้วนะคะเนี่ย
เหรอ เออ อ่ะนั่งลงก่อน
นั่งนั่งนั่งก่อน
นี่โสภิพิตา เธอยังยืนยันว่าจะไปต่างจังหวัดใช่ไหม
ใช่ค่ะทำไมเหรอคะ
เออ
เธอรู้ไหมว่าเธอทำอะไรลงไปอ่ะเธอ มันบาปนะมันเป็นเรื่องบาปมากเลยนะโสภิพิตา
ไอ้บุญไอ้บาปรู้ค่ะ แต่ว่าโสภิตาว่านะคะสมัยนี้ใครๆก็ทำทั้งนั้นแหละ
สมัยใหม่นี่คิดไปแบบนี้กันหมดบ่ครับ
อ้ามึงอะไรคะเนี่ยไม่เห็นพูดเลยรู้เรื่องสักคนเลย
เออ
โสภิตาจะไปแล้วค่ะ
นี่โสภิพิตา ถ้าเธอออกจากที่นี่นะฉันจะแจ้งตำรวจจับเธอทันที
โฮ้ยอะไรคุณบัวศรีให้ลางานแค่นี้จะแจ้งตำรวจจับเหรอโสภิตาเองจะแจ้งตำรวจจับคุณแหมกดขี่ข่มเหงแรงงาน เนี่ยลาพักร้อนก็ได้นะเนี่ย
โสภิตาเธอจะลาพักร้อนจะไปต่างจังหวัดฉันไม่ว่านะแต่ฉันขอห้ามนะ ห้ามไปทำแท้งนะ
ทำแท้งแล้วผิดตรงไหน ก็วัดที่บ้านโสภิตาน่ะโอ้ยเขาไม่มีแท้งน้ำเลยอ่ะแล้วผิดเหรอการที่โสภิตาไปเรียรายจากญาติโยมเนี่ยมันทำแท้งน้ำมันผิดตรงไหนเหรอ
อะไรนะ ที่เธอบอกว่าเธอจะไปทำแท้งหมายความว่าเธอจะไปทำแท้งน้ำถวายวัดอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ใช่อะสิ
เขาว่าทำแท้งของเธอนี่ไม่ได้หมายความว่า ลูกหรือเด็กอยู่ในท้องไปทำให้มันออกมาอย่างนั้นใช่ไหมไม่ใช่ทำแท้งอย่างนั้นใช่ไหม
ลูกของโสภิตาทั้งคนน่ะ ถึงคุณวิลเลียมมันจะไม่สนใจใยดีโสภิตาก็เปรียบเหมือนหมาก็รักลูกโสภิตาไม่ทิ้งลูกของตัวเองหรอก
ดีแล้วล่ะโสภิตา แต่เธอไม่ต้องห่วงนะเพราะวิลเลียมเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะรับผิดชอบเองนี่เธอมานั่งนี่ฉันจะคุยกับโสภิตา ไป นี่ เพราะเขารับปากฉันแล้วว่าเขาจะรับผิดชอบ นะ ถ้าเขาพิสูจน์แล้วว่าลูกน่ะ เป็นลูกของเขาเขาจะดูแลเธอเองเข้าใจไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าหากคุณวิลเลียมไม่รับเป็นพ่อเด็กในท้อง ขอให้คุณบัวศรีรับเป็นพ่อก็พอ
บ้าเหรอ
คุณบัวศรีเป็นแม่มานาน
บ้าคิดได้ยังไง
เหรอเหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เหรอเหรอเหรอ นี่ เออคุณประเด็จไอ้ความจริงแล้วนะไอ้สูตรกาแฟเนี่ยผมก็มีส่วนช่วยคุณหอยโข่งเขานะ ทางให้ดีแล้วคุณต้องขอบคุณผมด้วยที่ทำให้ร้านคุณมีชื่อเสียงโด่งดัง
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอครับแหมผมต้องขอขอบคุณคุณชาคิดเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ไม่ทราบว่าคุณชาคิดนี่ ไปช่วยหอยโข่งเขาคิดสูตรกาแฟนี้ได้ยังไง
โอ้
อืมคิดสูตรกาแฟที่ไหนกัน ช่วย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 ล้างถ้วยล้างช้อนไม่ว่าขนาดแค่ไข่เจียวยังทอดไหมเลยโอ้โหคิดสูตรบ้า
น่าจะพร้อมกันแล้วนะคะ ขอเชิญท่านผอค่ะ
ครับครับ
เชิญครับ หนึ่งสองสามลุก
ขอบคุณครับอ่าครับก็สวัสดีครับทุกท่านครับ ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ได้มาร่วมงานในการ เปิดตัวกาแฟสูตรใหม่ของร้านคาเฟ่คาเฟ่ในวันนี้นะครับ กาแฟสูตรใหม่ของเรานี่มีชื่อว่า Coffee de la โขงครับ
โอ้โห ชื่อก็เพราะดีนะครับ
ครับแน่นอนครับที่ชื่อนี้เป็นเพราะว่า ผู้ที่คิดค้นสูตรกาแฟใหม่นี้ได้เนี่ยนะครับก็คือคุณหอยโข่งนั่นเอง คนนี้ครับเชิญคุณหอยโข่งพูดอะไรสักนิดครับอะไรครับ
โลโล
โคงอยากจะบอกทุกคนว่า ถึงโคงจะเป็นอย่างเงี้ยแต่โคงก็ทำได้ครับ ขอบคุณครับ
เห็นไหมครับว่า คุณหอยโข่งเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กพิเศษนะครับแต่ก็สามารถที่จะ ทำอะไรได้คิดค้นสูตรกาแฟโอ้โหยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้นะครับอีกบุคคลหนึ่งนะครับซึ่งขาดไม่ได้ที่จะพูดถึงเนี่ยนะครับ
คราวนี้
แน่นอนครับ
คงเป็นฉันแน่ๆเลยล่ะ
คุณแม่ของคุณหอยโข่ง ขอเชิญคุณแม่บัวศรีครับเชิญครับ
ครับแม่ครับ
เออ
ผมให้กำลังใจคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โย
จริงๆแล้วดิฉันก็คงจะเหมือนกับคุณแม่คนอื่นๆแล้วค่ะ เพราะยังไงนะคะเราเป็นแม่เนี่ยก็คงจะต้องดูแลลูกของเราในอย่างสุดความสามารถอยู่แล้วล่ะค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
แม่คงเก่ง
ครับอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จอันนี้นะครับ
ตอนนี้แหละนี่แหละ
ครับและช่วงเวลาที่
ส่วนมากพระเอกพระเอกจะมาตอนท้าย
สำคัญนะครับ
สำคัญ
ของงานในวันนี้นะครับอขอเชิญเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาเข้ามาใกล้ๆกันก่อนครับใกล้ๆกันเยอะๆหน่อยครับใกล้ๆกันนี้นะ
เออค่ะค่ะค่ะ
อ่าคุณออทามาครับ
ครับครับครับว่าช่วงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ครับในอันดับนี้ครับ ขอเรียนเชิญ คุณชา
เตรียมตัวเลยเตรียมตัว
ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติผมครับ
ขอเชิญคุณชา ชาเขียวนะ ครับ
อ๋อนี่
ผู้สื่อข่าวจากหนังสือพิมพ์เสียงไทยครับขอเชิญคุณชาเขียวถ่ายรูป
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
หมู่พวกเราครับ เพื่อเป็นสักขีพยานในวันนี้ครับ เชิญครับทุกท่านครับ
ถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้ว
ครับ และอันดับพิเศษสุดในวันนี้นะครับ ขอให้ท่านเตรียมตัวให้ดีนะครับขอเชิญคุณชา
ใช่แน่เลย
มะนาว
ไอ้ว่าชามะนาวเลยอยากเจอเลย
จากหนังสือพิมพ์เที่ยวไทยครับถ่ายภาพของเรานะครับภาพหมู่
เชิญครับคุณอรไทยครับ
ยิ่งใหญ่ อีกครั้งหนึ่งครับครับเชิญครับ
เหมือน เหมือนอยู่หนังสือพระมาก่อน
ถ่ายเสร็จแล้ว
และในอันดับนี้เป็นอันดับที่สำคัญที่สุดของงานนี้ครับ
ไม่ใช่ใครแล้วล่ะ
เป็นใครเป็นใครไม่ได้แล้ว
ฉันควรจะเป็น
ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ชิมกาแฟ คอฟฟี่เดอลาโคงของเราวันนี้ฟรีด้วยมือของเราเองครับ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 
ครับคุณแม่ครับ
ครับ
ท่านครับท่านครับไม่ไม่ผมผมประกาศแล้วครับ ผมเสียชาคิดนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออท่านผู้มีเกียรติครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมในนามเสชาคิด ก็มี ความที่ว่า
เติมได้นะครับเติม
ส่วนช่วย
ชาคิด
ในการทำกาแฟคุณครับผู้มีเกียรติ
ชาคิด
ท่านพวกคุณทั้งหลาย เฮ้ย
เติม
โล
เลยครับ
ไม่ฟังกันเลยวะไม่มีใครสนใจเธอเลยเธอจะมาพูดเอาอะไรเนี่ย